รู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สั่งช่วงแรกนะครับ มาทีหลังนี่ดังกว่าเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อแท็บเล็ตโดยที่ไม่ได้มองไปฝั่ง Apple นะครับผมแนะนำแท็บเล็ตของทาง Huawei นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีรุ่นน้องใหม่นะครับซึ่งกำลังจะวางขายนะครับก็คือรุ่นของ Huawei Matepad นะครับไม่มีคำว่า Pro นะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็จะมีการใช้งานที่คล้ายๆกับตัว Matepad Pro นะครับมีของแถมอะไรมากมายเหมือนกันนะครับก่อนอื่นนะครับจะบอกนิดนึงว่าตัว Matepad Pro เนี่ยตอนนี้ก็แถมของหนักมากเหมือนกันนะครับผมลองเข้าไปเช็คดูที่เว็บ เจ ดี นะครับอตอนนี้เราดูที่หน้าจอก่อนนะครับตอนนี้นะครับ ก็ นี่นะครับของแถมเนี่ยตอนนี้ช่วงแรกๆนะครับก็จะมีแค่คีย์บอร์ดกับปากกานะครับแต่ตอนนี้มานี่เลยครับมีคีย์บอร์ดมีปากกานะครับมี Remax Tablet Stand นะครับคือที่ตั้งแท็บเล็ตนะครับแล้วก็มีเมาส์ครับ เมาส์นี่ไม่แน่ใจว่าของยี่ห้ออะไรนะครับอ๋อตอนนี้เพิ่มมาอีกสองอย่างแล้วครับรู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้สั่งช่วงแรกนะครับ มาทีหลังนี่ดังกว่าเลยนะครับก็จะมีอยู่สี่อย่างนะครับแล้วก็แถมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ นะฮะก็แถมได้ทั้งรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น สี่จี นะครับสำหรับ Huawei Matepad Pro นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูน้องใหม่ที่ วางขายอยู่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ Huawei Matepad นะครับซึ่งตรงนี้หน้าจอจะเล็กลงหน่อยนะครับเป็น สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Wi-Fi นะครับความจุจะอยู่ที่ แรมจะอยู่ที่สี่กิกะไบต์นะครับความจุจะอยู่ที่ ROM หกสิบสี่กิกะไบต์เท่านั้นนะครับถ้าเป็นตัว Pro จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ก็มาเป็นสีเดียวกันเหมือนกันครับรู้สึกเป็นสี Midnight Grey นะครับตัวแถมตัวนี้ก็นี่นะฮะ มี tablet stand ตัวนี้น่าจะเป็นตัววางพื้นเลยนะครับเนี่ย น่าจะเอาไว้ร้องเพลงหรือเปล่านะครับหรือเอาไว้เปิดโน้ตดูอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมีคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดแยกนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็น cover นะครับแล้วก็จะมีตัวเคสนะครับผม MatePad Wi-Fi Case นะครับแล้วก็จะเป็น Magic Pen Tablet นะครับ อ่าเป็นปากกาผมว่า หัวมันดูแบนๆนะครับเนี่ยน่าจะเป็นปากกาแบบคนละแบบกับตัว Pro นะครับ แล้วตัวเมาส์ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับตัว Pro ที่แถมมานะครับก็ พอใช้ได้ครับตัวนี้หนึ่ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณจำกัดนะครับ ความจุมันมันอาจจะไม่เยอะมากนะครับก็พอทำงานได้ครับผมไม่มีปัญหาอะไรดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ต พิมพ์งานอะไรเงี้ยใช้ได้อยู่แล้วครับไม่มีปัญหา นะครับ ส่วนคีย์บอร์ดก็อาจจะต้องพกแยกกันไปหน่อยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแยกนะครับ แต่ก็ ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็สินค้าพร้อมส่งวันที่แปดนะฮะมิถุนายนนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจก็รีบสั่งกันได้นะครับ ตอนนี้ยังมีของแถมอยู่ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าหมดวันที่แปดแล้วมันจะมีของแถมหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นของตัว Pro เนี่ย ก็นับตั้งแต่ pre-order จนถึงวันนี้ก็ยังมีของแถมนะครับ แล้วก็ยังมีเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าตัว MatePad นี้จะมีเพิ่มกว่านี้ไหม แต่คิดว่าคงไม่มีนะครับ นะครับ ทั้งสองรุ่นคล้ายๆกันมากนะครับ เพื่อนๆก็ตัดสินใจดูว่าตัวเองเหมาะกับอะไรนะครับ นะฮะ แล้วก็ลองสั่งซื้อมาดู ส่วนวิธีการลง จี เอ็ม เอส เนี่ยตอนนี้ก็ก็ยังมีลงกันได้อยู่นะครับ วิธีที่ผม ลงไว้ในช่องผมเนี่ยก็ยังพอลงได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอามาทดสอบกันดูนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์ในคลิปได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็อย่าลืมครับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ